จ้ามินที่ดินรวยปัง88เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูก เราเข้ามาเนี่ยเราจะอยู่กม.6 สะพานสีม่วง แล้วก็พอลงสะพานสีม่วงแล้วก็ ย้อนขึ้นไปทางทิศใต้อีกนิดนึง ก็จะเป็นซอยแรก แล้วก็เข้ามาก็ประมาณ800 เมตร ก็จะถึง แปลงที่ดินแปลงนี้132 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 บาท อันนี้ เป็นพื้นที่สีชมพู เนี่ยเป็นพื้นที่สีชมพู เพิ่งจะเคลียร์ลิงเสร็จ ตะวัน ก็พามาอัปเดตกัน ถ้าใครที่สนใจ ที่ดินในแนวสวนเกษตร หรือจะสร้างบ้านก็ได้นะ เพราะว่าก็สามารถสร้างบ้าน ได้ทันที เพราะว่าโฉนดพร้อมโอน ใครที่สนใจ ก็เข้ามาดูพื้นที่ได้ สนใจก็โทรมาหาพี่มิ้นนัดชมที่ดิน แล้วก็ ซื้อที่ดินทำสัญญา ก็ จะไม่ไกลจาก ออฟฟิศของเรา ออฟฟิศของเราอยู่กม. 7.5 ก็ จะอยู่ใกล้ๆกับออฟฟิศที่ดินแปลงนี้นะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาหาพี่มิ้นได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ก็เข้ามา สนใจยังไงก็เข้ามาชมพื้นที่ก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวพี่มินจะพาไปอัปเดต แปลงข้างในก็ยังมีว่าง อันนี้พี่มินพามาชม บ้านสวน แนวเกษตร อันนี้อยู่กม.6 คลอง 10 กม.6 หนองเสือปทุมธานี อันนี้อยู่ในฝั่งเขตบึงบา 132 ตารางวา ตารางวาละ 4,500 อันนี้เป็นแนวสวนเกษตรได้นะ เป็นพื้นที่สีชมพู ใครที่สนใจในแนวสวนเกษตรก็ เห็นเลยเนี่ย อันนี้เกษตรก็คือตะไคร้ อันนี้สวนตะไคร้ ใครที่สนใจที่จะมีที่ดินในแนวสวนเกษตร132 ตารางวาเนี่ย พี่มิ้นก็แนะนำมาให้เข้ามาดู สนใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเรายังมีพื้นที่หลายแปลง รถโฉนดพร้อมโอน วันนี้พี่มิ้นขอบคุณมาก สวัสดีจ้า วันนี้พี่มิ้นขอบคุณมาก สวัสดีจ้า